โอเคครับไป เอาผมจะลองใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ
อุ้ย
ยาว
ชัดเทนทำไมถึงเสียง
น่าจะอยู่ยาวปรับเล่นยาว
เล่นกันยาวเลย
<laughs>
ไม่หยุดสักที
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ CT Music Shop อีกแล้วนะครับ ในวันนี้ที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ นั่นก็คือ
Headrush ครับผม
เป็นรุ่นอะไรครับ
MX5 ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Multi Effect รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของเพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับ
สด
ใช่ ทางร้านเราก็จะมาทำการ
unbox ครับผม
โอเค เดี๋ยวข้างในเนี่ย ในกล่องเนี้ย มันจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็อยู่กับ
ตัวไม้สักนะครับ เอาไม่
<laughs> เราก็อยู่กับ
Headrush ครับผม MX5
ทีนี้ มาดูกันที่ในกล่องกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ทำการเปิดก่อน โอเค เปิด
ยังไม่เจอ
ในแพ็กเกจก็จะมี
โฟมครับผม
<laughs> โอเค เอาออกมาเลย ปึ๊บ
เอากล่องออกไหม
ก็แพ็กเกจดีนะครับ ถือว่าบล็อกมาอย่างแน่นหนา
safety ดีครับ
คือข้างในก็ของที่ให้มาด้วยนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์สาย USB นะครับ แล้วอันนี้เป็นคู่มือเนาะ นี่ก็เป็นสายไฟนะครับ แล้วก็มีสาย MIDI
หัวแปลงให้ด้วย
ทั้งแบบ in และแบบ out เลยนะครับ สำหรับใครที่จะใช้งาน MIDI เนาะ มาดูกันที่รูปร่างภายนอกก่อนเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักเบาเนาะ แล้วก็ใช่
กระทัดรัด
แล้วก็ข้างๆเนี่ย body มันก็จะเป็นสีแดงๆนี้ครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า Headrush นะครับ
ผมว่าตัดกันนะครับดำกับแดง
เท่ไปเลยนะครับ
ดุ
ตรงนี้ก็มีสีด้วยเช่นกัน เรามาดูกันในส่วนของ Input Output กัน มีอะไรบ้างครับ
มีกีตาร์ in ครับผม
เดี๋ยวด้านนี้
ต้องสลับด้านครับ แล้วก็ Expression แล้วก็ต่อ Send Effect ครับ
ครับ
แล้วก็ไปที่ Effect Return ครับผม แล้วก็ Output เป็น R กับ L Mono ใช่ครับ แล้วก็ต่อ phone 3.5 แล้วก็มี Aux In ครับผม MIDI Out MIDI In
นี่เอง ครับ ครับผม แล้วก็
ก็เป็น USB ต่อคอม
USB สุดท้าย USB เนี่ยเอาไว้ทำอะไรบ้างครับแป๋ง
เป็นต่อเป็น interface ในคอมได้ครับ
interface คืออะไรครับ
interface คือตัวบันทึกเสียงครับ เวลาเราอัดเล่นกีตาร์เข้าไป มันจะเป็นทำภาพ
อ๋อ นี่ถ้าเกิดว่าเราก็ไม่ต้องมี interface audio interface ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวเดียวจบเลย
ก็คือซื้อตัวนี้ไปสามารถอัดกีตาร์ได้แล้ว
ใช่ครับ ทำคลิป cover ได้เลยครับ
ครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกับเจ้าตัว Headrush
ไปเลยครับ
โอเค คือตอนเปิดเครื่องนี้ก็มีไฟขึ้นนะครับ แล้วก็มีโลโก้ MX5 มาด้วย
สีสันสวยงาม
คือหน้าจอนี่ชัดมากๆเลยนะ
ใช่ครับภาพคม
คือมองแค่นี้ ในส่วนของหน้าจอนี้นะครับ ก็มีขนาดที่
ครับผม
4 นิ้ว
ใช่
ตัวเทคโนโลยีของหน้าจอนะครับ เป็นเทคโนโลยี Exclusive Patent Pending Technology ครับผม
เอ๊ะรู้ได้ไงครับเนี่ย
อ๋อ เพิ่งอ่านเมื่อกี้เลยครับผม
อุ้ย โอ้
ไปต่อครับ เดี๋ยวนี้เรามาลอง feeling กันนะครับว่าการสัมผัสเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างครับ
ไปครับ จอเลยครับพี่
สัมผัสจอสิครับ
โอเคครับ
สัมผัสอะไรหรอ
แหม โหมันลื่นตามนิ้วดูดิครับ
ถือว่าดีเลยนะ เมื่อกี้จากที่มองเนี่ยก็คือ
ไม่หน่วงอะผมว่าไม่หน่วง
เนาะ
ใช่ ผมว่าเหมือนหน้าจอมือถือสมัยนี้เลยอะ
มาดูในส่วนของปุ่มแล้วกันเนาะ
โอเค
คือเขาก็จะมีปุ่ม 1 2 3 นะครับ
ครับ
เป็นระบบ 3 ปุ่มนะครับ ตัวเครื่องเขียนชัดเจน มีปุ่มอันนี้เป็น Stomp Lick Stomp Lick คืออะไร
ผมว่าน่าจะเป็นโหมดก้อนมาฮะ ใช่ไหม เปิดปิดก้อน
ครับ
มันสัมผัสง่ายนะ ผมว่ากดแล้วมันติดเลยครับ มันตามมือแบบ
เร็วนะครับถือว่าแล้วก็วัสดุค่อนข้างดีนะครับ
ใช่เร็ว
จากที่ได้ลองจับแล้ว
ดูแข็งแรงครับ แล้วก็เร็ว
อันนี้เป็นอะไรบ้าง เป็น preset
โอเค เป็น preset ครับ
set list อันนี้มันจะมีเป็น all list นะครับ มันก็จะมี
ครับ 270
270 นะครับ แล้วก็มีระบบค้นหานะครับ จากตรงแว่นตรงนี้
สามารถพิมพ์ search หาได้เลยครับ ถ้าเราตั้ง
อ๋อ
preset ไว้
คือว่าง่ายไอ้270 นี่ คือไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน คือ search หาได้เลย
ใช่ครับ
ในส่วนของปุ่มเนี่ยมาพูดถึงปุ่มนะครับ มันกดได้ด้วยนะครับ
พุท
นะก็คือแทนนิ้วเลย แทนนิ้วเราเนี่ยแหละนะครับ
แทนที่เราสัมผัส
ใช่ แล้วนี่ก็เป็น main volume นะครับ ในระบบหน้าจอเนี่ยผมว่าก็เหมือนตัวใหญ่นะ
ใช่
เหมือนรุ่นพี่เขาเลยนะครับ
เหมือนกัน
การ control เนี่ยเหมือนกันเลย เพียงแค่ว่าตัวนี้เนี่ย
กระทัดรัดกว่า
กระทัดรัดกว่า เหมาะกับการเคลื่อนย้ายกว่าแต่ว่ายังคงได้ประสิทธิภาพที่สูงอยู่
ใช่ครับ เท่าเดิม หรือสูงขึ้น
เท่าเดิม
อ๋อ เท่าเดิม โอเค
เท่าเดิมแหละ แต่ว่าในสเปคเนี่ยที่ผมอ่านนะ คือรุ่นพี่ 2 รุ่นเนี่ยเขาใช้เป็น
อ๋อ กับ
Quad Core
quad core
แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Multi Core
อ๋อ multi core
เหมือนกันไหม
ไปครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงของเจ้าตัว Headrush MX5 กัน นะครับผมลองปิด boost ตัวนี้เป็น boost ผมว่าที่เขาให้มานี่ก็ผมว่าเล่นได้เลยนะครับ เปิดมาแกะกล่อง เป็นเพิ่ม
คือโทนมาดีแล้วเนาะ
ใช่ครับ เพิ่มคอรัสไป มีให้เลือกเยอะมากเลยครับ เป็นตัวเอฟเฟกของคอรัส นี่เป็นตัวคอรัสเดี๋ยวเราเข้าไปปรับข้างใน ไปครับเรามาที่ preset ต่อไปครับผม Modern Plexi
มันก็จะแตกๆหน่อยเนาะเป็นแอมอันนี้เป็นแอมอะไรครับผม
ผมว่าน่าจะ Marshall ครับ Plexi สไตล์ Plexi ผมเปิด boost เข้าไป
อุ้ยเล่นติดนิ้วเลยนะเนี่ย โอ้ใช้ได้
ใช้ได้ครับผม
อันนี้คือเราไม่ได้ปรับอะไรเลย
ใช่ครับเป็นค่าจากโรงงานเลยครับ
เพราะว่ามันดีอยู่แล้ว
เพราะผมปรับไม่เป็นครับ
อ่ะไปต่อเลยครับ
นี่ครับ preset ต่อไปอันนี้ก็จะคูปเอฟเฟกต์เหมือนเดิมพอเราปิด
ไปต่อเลยครับ
preset ต่อไปครับ Sweet Home
Sweet Home Sweet Child ได้ไหมเล่น Sweet Child ได้ไหม
ได้ครับพี่ เฮ้ย อันนี้เพิ่ม vibrato เข้าไป
หรือว่ามันเป็นเพลงแบบเพลง Sweet Home หรอ
ครับ ใช่ไหมครับใช่ใช่
ใช่ผมก็เล่นได้แค่นี้แหละครับ
เย็ด
แต่ว่ามันก็เข้าดีเนาะ
ใช่เข้า นี่ถ้าเราปิด vibrato ให้ feel แบบ country หน่อย
ใช่เลย
ไปต่อครับ
ทำมาดีเหมือนกันเนาะ
ต่อไป preset ต่อไปครับ Sandman เซต EQ
โอ้
เหมือนเลยอ่ะ
ต่อมาไปต่อเลย
ไปเลยครับ
Like a bell ก็คือแปลว่าเหมือนระฆัง
Like a bell อ๋อ อันนี้ตั้งสายปะครับ
ครับครับผม
อ๋อเปล่าอ๋อผมนึกว่า
กำลังทำซาวให้เหมือนระฆังอยู่
อ๋อ ผมนึกว่าตั้งสาย
เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ เลิกเรียนแล้วครับผม
โอ้โหเนี่ยเหมือนระฆังละ
อันนี้ผู้ปกครองมารับแล้วนะครับ preset clean
ชีวาร์คลีนชีวาร์
หวานหวาน แหมหวานเหลือเกิน อันนี้เราจะลองมาปรับ preset เสริมแต่งเข้าไปจาก
Tencent Food
โอเคครับไป เอาผมจะลองใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ
อุ้ย
ยาว
ชัดเจนทำไมถึงเสียง
น่าจะอยู่ยาว ปรับเล่นยาว
เล่นกันยาวเลย ไม่หยุดสักที
<laughs> นะครับ เดี๋ยวเราลองดู preset เสียง clean ที่เราเซตไว้นะครับ
โอเค ทีนี้จะ save ทำไงครับ
save เราก็กดที่ save นี้ได้เลยครับ
โอเค แล้วก็
แล้วก็ cancel เฮ้ย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองปรับเสียงแตกกันดูดีกว่า
ไปครับ เดี๋ยวเราไปดู overdrive ที่เราปรับกันไว้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในที่เราปรับกันไว้แล้วก็พวกหัวแอมป์กับเอฟเฟกที่เราใช้ครับ
ครับ
ไปดูที่หัวแอมป์ครับผม
ดูที่หัวแอมป์ก่อนเลยเป็นรุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็น 65 J45 น่าจะเป็น
Marshall
แน่นอนครับผมแล้วก็เป็น preset ที่เราปรับไว้
ก็จะประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับในกล้องเห็นอยู่
โอเคทีนี้มีหน้าที่ซ่อนไหมไม่มี
ก็ หน้าที่ซ่อนตัวนี้ไม่มีครับ
อ๋อเพราะว่าฟังก์ชัน
เป็นหน้าเดียว
ฟีเจอร์มันน้อยจัด
ฟีเจอร์น้อยใช่ครับ
ก็เลยหน้าเดียวพอ
เพราะตัวแอมด้วยผมว่าน่าจะความวินเทจ
โอเค ทีนี้ cab ครับ cab เป็นอะไร
cab ผมเราใช้เป็น2ตัวครับผม cab
ครับ
เพราะว่าจะได้เพิ่มมิติเวลาเราเล่นออกมา
อ๋อ อันนี้คือปรับเองกับมือเลย
พอดีผมเห็น preset เขาทำไว้ <laughs> ก็เลยเคลมซะหน่อยแม่
<laughs>
แต่เราก็มาปรับด้านในนี่ครับ ก็จะเป็นตู้4x12เราใช้เป็นได เป็นไมค์ครับผม
โอเค
โอเคอันนี้ตู้ด้านบนนะครับ
เอาตัวด้านล่าง
แล้วก็จะเป็นตู้ด้านล่าง ก็จะเป็นตัว4x12เหมือนกัน
เป็นกรีน20 วัตต์
ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือปรับเองกับมือ
ก็ preset ของเขาครับ <laughs> เราไปเคลมมา เราจะมาเพิ่มเราเพิ่มตัวนี้เข้าไป overdrive ตัวนี้ เป็น full drive เป็นสีเขียวเราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคืออะไร
สีเขียว ก็คือ full drive
สมุนไพรครับผม <laughs> โอเคแต่เราเปิด gain ไว้นิดหน่อย
<laughs> โอเคกลับครับผม โอเค
แล้วก็ย้อนกลับไป
เดี๋ยวเสริมนิดนึงทำไมต้องเปิดด้วยครับ
ครับผม เพราะว่าเพื่อให้ความหนาของตู้แบบว่าเสียงมันหนาขึ้น
พุ่งขึ้นหนาขึ้น
ได้เนื้อขึ้นใช่ เดี๋ยวพี่ลองเล่นก็ได้เดี๋ยวผมลองปิดตัว overdrive เดี๋ยวผมลองปิด
โอเคครับ
แล้วทีนี้ผมจะเปิดนะครับ เสียงมันจะรู้สึกว่ามันหนาขึ้น gain เยอะขึ้น
คือแล้วจากตัวคนเล่นนะผมว่ามันติดนิ้วเล่นง่ายขึ้น
ใช่ครับมันรู้สึกว่า
เสียงมันกระชับขึ้น
ใช่กระชับขึ้น
เนาะ
ไปครับเดี๋ยวเราไปลองเสียง high gain ครับนี่คือเสียง high gain เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับว่าเราใส่อะไรไปบ้าง
ครับ
ไปที่หัวแอมเหมือนเดิมครับผม
อ่ะ
นี่ผมเลือกเป็น PV
ครับ
น่าจะ PV นะครับ515แล้วก็ไปดูที่ cabinet
ครับ
เราใช้ 4x12 ครับ
เป็นคลาสสิก
คลาสสิกแล้วเราก็เปลี่ยนไมค์เป็น
เป็น
87
ต่อมา
เราย้อนกลับไป
ครับ
เราใส่ delay ไปครับอันนี้จะควบคุมปุ่ม delay
คือเมื่อกี้ง่ายมากนะเวลาตอนเล่น
ใช่ครับ
rhythm นี่ก็คือปิดอันนี้ไป
ใช่
พอจะโซโล่ปั๊บเหยียบปุ่มเดียว
แค่เหยียบปุ่มเดียวเท่านั้นครับเราไปดูค่า delay ด้านในของเราที่เราเซตไว้จะเป็นประมาณอย่างนี้
ครับ
ในกล้องน่าจะเห็น แล้วก็มี reverb เพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไป
สำหรับโจทย์การใช้งานตัวนี้ครับ
ผมว่าสะดวกกระทัดรัดแล้วก็เบาด้วย
น้ำหนักเบานะเล็กมากเลยเนี่ยอันเนี้ย
ผมว่าพกพาง่าย
คือเนี้ยอันเนี้ยเรามือเทียบเนี่ยมันก็แค่เลยฝ่ามือมาอีกนิดเดียวเองเนาะ
นิดเดียวใช่ครับมันไม่ได้ใหญ่เวอร์แล้วก็ไม่ได้หนัก
ใช่
ผมว่ายกไปเล่นนอกสถานที่สะดวกแล้วก็สบาย
ครับ ก็วันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับเจ้า
ครับผม
Headrush
MX5 ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจทำไงครับ
เข้ามาสั่งซื้อได้ที่ร้าน CT Music Shop ครับสุขุมวิท38
นี่สำหรับราคาเปิดตัวของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
15,300 บาทครับ
อ๋อก็ถือว่าค่าตัวนี้
ใช่ครับ
ดีเลยนะ
ถือว่าไม่แพงแล้วก็ไม่โหดเกินไป
ใช่สเปคกับราคาเท่านี้เนี่ยเรียกได้ว่า
ผมว่าให้มาคุ้ม
ใช่คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจก็ติดต่อกับทางร้านได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ